Ultherapy นะคะ เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งเนาะที่หลายๆคนรู้จักแล้วก็น่าจะใช้กันมานานมากๆนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยช่วงนี้เราจะเห็นคำถามเยอะมากๆเกี่ยวกับการออกซีรีส์ใหม่หรือว่ารุ่นใหม่นะคะ ในปัจจุบันนี้จะเห็นว่าในแต่ละเครื่องเนี่ยก็จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ เอาจริงๆนะมันเป็นทุกอุตสาหกรรมนะคะ ที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นนะคะ เราจะต้องมีทีม อาร์ ดี เนาะทำให้เทคโนโลยีต่างๆที่เราทำเนี่ยมันดีขึ้นนะคะ วันนี้จะมาบอกเล่าโฟกัสข้อเปลี่ยนแปลงหรือว่าผลลัพธ์ที่เราจะได้จาก Ultrasound Focus นะคะ ในรุ่นที่เป็น Gold Standard เนาะหลายๆคนอ่ะมีคำถามเยอะมากๆ แล้วก็จะเห็นในช่องทางต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำ HIFU นะคะ แล้วไม่เห็นผลจริงไหมนะคะ เจ็บฟรีไม่เห็นผลหรือว่าทำแต่ละเครื่องที่ราคาแตกต่างกันอะไม่ได้มีผลที่แตกต่างกัน ไม่อย่างนั้นก็ไม่จำเป็นต้องทำเครื่องที่เป็น Gold Standard จริงไหมนะคะ วันนี้กุ้งมาเล่าแต่ละเหตุผลแต่ละข้อดีกว่าเพื่อให้ทุกคนเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ ก่อนอื่นคงต้องพูดถึง Ultrasound Focus นะคะ แต่กุ้งจะขอก้มมองสไลด์ไปเรื่อยๆ เพื่ออธิบายความรู้ทั้งหมดนะคะ เนื่องจากปัจจุบันนี้ไม่สามารถพูดสั้นได้นะ จะพูดยาวนะคะ ฉะนั้นทุกคนก็อาจจะต้องฟังยาวนิดนึงนะคะ แต่เดี๋ยวจะพยายาม recap ข้อความให้สั้นลงนะคะ เป็น part ในส่วนที่สั้นลงเนี่ยลงในช่องทางที่สามารถลงสั้นได้นะคะ ก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนเนาะ การเปลี่ยนแปลงของผิวหนังเราเนี่ยเกิดตั้งแต่ชั้นผิวนะคะ แล้วก็ชั้นไขมันนะคะ ไปจนถึงชั้น ligament นะคะ หรือว่าชั้น retaining ligament หรือตัวเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่ใช้ในการดึงหน้า แล้วก็ชั้นกระดูกนะคะ เวลาที่เราแก่ตัวลงเนี่ยผิวหนังจะบาง แล้วก็จะ en face ลงไปนะคะ ผิวหนังจะมีความหย่อนคล้อยนะคะ ความยืดหยุ่นผิวเนี่ยจะลดลงนะคะ นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยจะเห็นว่าเคยเต่งตึงกดแล้ว recoil กลับมาก็จะลดลงนะคะ ข้อที่สองเนี่ยไขมันมันจะยุบหายไปนะคะ นอกจากที่ superficial fat หรือว่าตัวชั้นไขมันชั้นลึกเนี่ยยุบหายไปเนี่ยมันจะยังมีการเคลื่อนที่ลงด้านล่างอีกนะคะทำให้เราดูแก่ลงนะคะ ดู en face หายไปอย่างเช่นบางคนเนี่ยที่เคยมีไขมันหน้าแก้มเป็น baby face ก็อาจจะย้อยลงด้านล่างทำให้ดู aging ลงนะคะ ข้อที่สามเลยนะคะคือ ligament หรือว่าเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่มันเคยดึงตึงเนี่ยมันจะเริ่มย้อยลง พอมันย้อยลงเนี่ยหน้าเราก็จะเริ่มย้อยลงด้านล่างแบบนี้เป็น bulldog sign นะคะทำให้เราดูแก่ลงเนาะมันคือสิ่งที่เราไม่ต้องการและข้อสุดท้ายเลยก็คือ อันที่แก้ยากสุดนะคะ คือชั้นกระดูกนะคะ พอแก่ตัวลงมันจะเกิด bone resorption กระดูกจะบางลงแล้วก็ยืดไปข้างหน้าทำให้เราดูแก่ลงค่ะ ฉะนั้นเราก็ต้องพยายามปรับทุกชั้นเนาะซึ่งในการทำ Ultrasound Focus มันจะปรับได้อยู่ประมาณ สอง ชั้นหลักๆนะคะ ชั้นแรกเนี่ยคือชั้นผิวหนังด้านบนนะคะ ชั้นที่สองก็คือชั้น dermis ในการกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนชนิดใหม่นะคะ ชั้นที่สองเนี่ยคือชั้น SMAS นะคะ หรือว่า fibromuscular นะคะ ตัวชั้น SMAS เนี่ยมันจะทำให้เกิดการหดรัดจากความร้อนที่มีพลังงานสูงนะคะทำให้เนื้อเอ็นที่มันย้อยลงเนี่ยมันกลับตึงขึ้นไปนะคะ อันนี้คือสิ่งที่มันทำได้นะคะ แต่บางคนเนี่ยก็เอา Ultrasound Focus มาอธิบายว่ามันสามารถหด fat ได้นะ เอาจริงๆแล้วนะถ้าทำ ultrasound focus จริงๆเนี่ยไม่ได้มีผลกับการหด fat เท่าไหร่นะ แต่บางครั้งเนี่ยในชั้น subcutaneous อะมันมี fibronectin ค่ะ เนื้อเยื่อที่หุ้มอยู่ระหว่างไขมัน ตรงนั้นนะอาจจะหดเล็กลง เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยผิวมันดูกระชับขึ้นนะคะ แต่ปัจจุบันก็มีการเปลี่ยนเทคโนโลยีของการปล่อย dot พลังงานที่เป็น dot กระจายกัน ปกติถ้าเป็น pattern ของ Ultrasound Focus เนาะ กุ้งขึ้นให้ดูนะ มันจะขึ้นเป็น dot พลังงานที่ห่างกัน ในระยะเท่ากัน ปริมาณ dot ประมาณ สิบถึงสิบห้า ความใหญ่ของตัวการปล่อยพลังงานจะแตกต่างกัน แต่ปัจจุบันจะเห็นว่ามีหลาย ๆ รุ่นนะคะ ที่เขาปล่อยมาเป็น linear เนาะหรือเราเรียกกันว่าลายฟู่นะคะ หรือว่าปล่อยกันมาเป็นเส้นตรงนะ อันนี้อาจจะทำให้เกิดการหดรัดในชั้นไขมันได้นะคะ ก็จะเห็นว่าเห็นไหมการเลือกเครื่องหลาย ๆ เครื่องมันก็อาจจะมีผลดีกับ benefit ที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูนะคะจะเห็นว่าข้อ morphology หรือว่าลักษณะของ SMAS ที่เราต้องการไปมีผลเนี่ย มันจะมีเป็นเส้นบางๆนะคะ ถ้าอัลตราซาวเนี่ยเราจะเห็นเป็น hyperechoic parallel line นะคะ ก็คือเห็นเป็นเส้นสีขาวๆอันนี้ ซึ่งเส้นอันนี้แหละเป็นเส้นที่เป็น target เลยนะ เราเรียกว่าเป็นสิ่งที่ ultra ultrasound focus เนี่ยต้องการไปโฟกัสเพื่อยกนะคะ เราเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม monopolar ไอ เอฟ นะคะ หรือว่ากลุ่มอื่นๆเนี่ยไม่สามารถเข้าไปในชั้นนี้ได้นะคะ และชั้นนี้แหละเราจะเมื่อเราทำให้มันตึงขึ้นหน้าเราก็จะดูยกดูกระชับขึ้น ฉะนั้นเวลาเกิดผลลัพธ์ที่เราต้องการเนี่ยเราก็มักจะยกในชั้น SMAS นะคะ ปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเทคโนโลยีของตัว Ultrasound Focus มันมีมานานแล้วเนาะ เทคโนโลยีที่เริ่มมีresearch หรือว่ามีงานวิจัยของการทำ Micro Focus Ultrasound ที่สามารถมองเห็นได้หรือว่า Visualization เนี่ยมีตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะคะ แล้วก็เริ่มก่อตั้งมีเข้ามาจริงๆเนี่ยเป็นเป็นตัว trademark เนี่ยในปี สองพันสี่ นะคะ จากนั้นเนี่ยมันก็มีการมีการใช้กันมากขึ้นนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงเวอร์ชั่นล่าสุดนะคะ ในปี สองพันสิบหก นะคะ แล้วก็ในเวอร์ชั่นล่าสุดที่ก็อัปเกรดอีกรอบหนึ่งในปีที่ผ่านมาก็คือในปี สองพันยี่สิบสี่ ปลายปีนะคะ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า ทุกคนก็จะเห็นตัว Ultherapy ในรุ่น Prime นะคะ รุ่นใหม่ ซึ่งมันมีความสามารถมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวมันมีความสามารถแตกต่างกับรุ่น เอส พี ที ยังไง เดี๋ยวกุ้งอธิบายในสไลด์ถัดไปนะคะ แต่ก็จะเห็นว่า เอฟ ดี เอ เนี่ยเขาก็ approve เนาะว่ามันสามารถช่วยในการแก้ปัญหาอะไรได้บ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยก็คือมันทำให้เกิด brow lift ได้นะคะ คือสามารถทำให้เกิดการยกคิ้วได้นะคะ ข้อที่สองเลยนะคะ ในปี สองพันสิบสอง มันทำให้เกิด chin lift นะคะ ก็คือเก็บคอ แล้วก็เก็บใต้คอเก็บเหนียงได้นะคะ ข้อที่สามเลยก็คือ เอฟ ดี เอ เนี่ยบอกว่ามันสามารถเป็น visualization นะคะ คือมองเห็นในการเก็บในชั้น dermis แล้วก็ชั้น subdermal ก็คือชั้นผิวหนังใต้ผิว dermis ด้านล่างได้ หดผิวให้ดีขึ้นได้นะคะ อันนี้ก็ต้องมาอัลตราซาวด์ดูเนาะว่าคนไข้ต้องใช้หัว หนึ่งจุดห้า หรือว่าหัว สาม นะคะ และข้อสุดท้ายเลยก็คือ improve line wrinkle นะคะ ส่วนใหญ่แล้วกลุ่ม décolleté นะคะ หรือว่ากลุ่มที่เป็น fine line ของเส้นคอ หรือว่ากลุ่มที่มี fine line บนหน้าเนี่ย เรามักจะใช้เป็นหัวตื้นๆนะคะ ก็คือหัว หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ มันก็มีการยกให้ตัว Ultherapy เนี่ยเป็น gold standard ในการยกกระชับนะคะ ซึ่งมันสามารถแก้ได้ปัญหาหลายจุดเนาะ brow lift under chin ที่กุ้งบอกแล้วก็ neck lift นะคะ ไปถึง décolleté แล้วก็เก็บกรอบหน้าได้นะคะอ่ะทีนี้ความดีของมันก็คือมันมองเห็นนะคะ แล้วก็มันสามารถมองเห็นทุกครั้งทุกช็อตที่เราทำ ปกติแล้วเราจะเห็นว่าเครื่องอัลตราซาวด์หรือว่าเครื่อง HIFU ทั่วไปเนี่ยมันจะไม่มีจอแสดงผลนะคะ นั่นหมายความว่าเวลาที่เรายิงไปเนี่ยเราก็จะต้องเดาจาก anatomy ที่เราเรียนมาว่ามันควรจะยิงตำแหน่งนี้ เพราะตำแหน่งนั้นมี skin หนาประมาณนี้นะคะ มันคือการใช้ความรู้นะคะ แต่การทำ Ultherapy เนี่ยมันใช้ความรู้บวกกับความแม่นยำนะคะ เหมือนเรายิงปืนแล้วมีแสงเลเซอร์ที่ไกด์บอกเรา ให้เราสามารถยิงตรงเป้าหมายได้มากขึ้นนะคะ ซึ่งการอัลตราซาวด์เนี่ยมันทำให้เรามองเห็นทุกชั้นทุก layer ตลอดเวลาที่เรายิงนะคะ มันก็คือข้อข้อได้เปรียบแหละทำให้การยิงมันแม่นยำมากขึ้นนะคะ ซึ่งส่วนตัวแล้วชอบมาก ๆ ในการทำอัลตราซาวด์แล้วก็ยิงไปด้วยพร้อม ๆ กันนะ แล้วหลาย ๆ คนที่ทำ combination อัลตราซาวด์คู่กับการทำเลเซอร์อื่น ๆ มันก็ทำให้เราจำได้ว่าอันเนี้ยมันจะต้องยิงตำแหน่งไหน พอเรายิงเอ่อ modality อื่น ๆ หรือว่าการยิง monopolar ต่อจากอัลตราซาวด์ทำให้มันยิงได้แม่นยำขึ้น ซึ่งส่วนตัวกุ้งชอบมาก ๆ นะคะ นอกจากนี้เนี่ยมันยังมีmechanism ที่หลาย ๆ คนถามว่า แล้วมันเห็นผลจริงหรือเปล่านะ จะบอกว่าหลาย ๆ คนที่ไม่เชื่อเรื่องเลเซอร์ หรือว่ากลัวการทำเลเซอร์เนี่ย เครื่องนี้เนี่ยมันมี evidence base นะคะ หรือว่ามีงานวิจัยที่พูดถึงว่ามันสามารถหดได้จริงนะ ฉะนั้นให้มั่นใจว่ามันมี paper research publication นะคะ ทั่วโลกเนาะ แล้วก็ เอฟ ดี เอ approve แล้วทั่วโลกนะคะ ความสามารถของมันก็คือมันจะเปลี่ยนความร้อนนะคะ คลื่นเสียงหรือว่าอัลตราซาวด์เนี่ยกลายเป็นพลังงานความร้อนนะคะ ซึ่งพลังงานความร้อนของเครื่องนี้เนี่ยมันสูง หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะ ความร้อนแบบนี้มันสามารถทำให้เกิดการทำลายตัวคอลลาเจนก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยมันจะเกิดกระบวนการอักเสบนะ กระบวนการอักเสบเนี่ยมันจะทำให้เกิดการซ่อมแซมคอลลาเจนในครั้งต่อไป ฉะนั้นเวลาทำอัลตราซาวด์เราจะรู้สึกยังไงก่อนคะ เราจะรู้สึกแรกๆเป็น immediate คือหลังทำเสร็จ สิบห้า นาทีจะรู้สึกว่าหน้ายกเลย หลังทำเสร็จทันทีเราจะรู้สึกว่าหน้ายกเลยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ immediate effect เนี่ยเป็นจากความร้อนที่มันไปหดรัดทันทีเนาะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วผลนี้อ่ะมันเป็นผลเหมือนให้เรารู้สึกเป็น placebo นะคะ รู้สึกว่ามันดีขึ้นเนาะ แต่ว่าผลจริงๆเนี่ยให้รอนะคะ เพราะคอลลาเจนจะเกิดการสร้างจริงเนี่ยหลังสาม week เป็นต้นไปนะคะ ฉะนั้นเอฟเฟกต์แรกเนี่ยคือเอฟเฟกต์หลอกนะ ให้รู้สึกว่ายกทันที แต่ว่ามันจะทำให้เราคุยกับคนไข้ได้ง่ายขึ้นว่า อ่าดูนะหลังทำเนี่ยจะเห็นผลประมาณนี้ ซึ่งผลเนี้ยมันจะเกิดขึ้นทันทีคนไข้ก็จะรู้สึก เอ่อมีกำลังใจในการทำในครั้งต่อไปนะคะ แต่กุ้งก็จะบอกคนไข้เลยว่าผลเนี้ยมันอยู่ไม่ได้นานเนาะ แต่ผลที่เราอยากรอจริงๆ เรารอหลังสาม week นะคะ เพราะกระบวนการการทำลายและสร้างคอลลาเจนใหม่เนี่ยมันใช้เวลานะคะทุกคน มันจะเริ่มเกิดจริงๆเนี่ยประมาณสาม week ที่เริ่มมีคอลลาเจนสร้างใหม่ ในระหว่างนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในระหว่างนั้นมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า wound remodeling หรือว่ากระบวนการ Collagenesis นะคะ คือการสร้างคอลลาเจนชนิดใหม่เนาะ มันก็จะเริ่มจากการ recruitment นะคะ หลั่ง growth factor นะคะ หลั่งไซโตไคน์ทำลายคอลลาเจนเดิม แล้วก็เกิดเม็ดเลือดขาวมารวมตัวกันนะคะ หรือเรียกว่าเป็น inflammatory process นะคะ ซึ่ง process นี้หรือกระบวนการนี้คนไข้จะเริ่มมีอาการเจ็บปวด จะสังเกตว่าหลังทำ Ultherapy หรือหลังทำเครื่อง focused ultrasound เนี่ยจะรู้สึกเหมือนหน้ามันโดนต่อยมานุ่มๆจับหน้าแล้วเจ็บๆนะคะ ไอกระบวนการแรกเราเรียกว่า inflammation process นะคะ คือมันมีเม็ดเลือดขาวเนี่ยวิ่งเข้ามากรูอยู่บริเวณนั้นนะคะ จากนั้นเนี่ยมันถึงจะเริ่มมีกระบวนการ proliferation process ก็คือเริ่มมีการสร้างคอลลาเจนชนิดใหม่ type สาม type หนึ่ง อีลาสตินนะคะเอ่อ extracellular matrix ต่างๆ หรือว่า fibronectin ต่างๆ มากขึ้นนะคะ จากนั้นมันถึงจะเริ่มมีการ maturation แล้วก็ remodeling ชัดเจนเนี่ยที่สาม week นะคะ ฉะนั้นจะเห็นจากกราฟนี้เนาะ initial lift เนี่ยมันเป็น immediate นะคะ จากนั้นมันจะมีกระบวนการอักเสบซึ่งเกิดประมาณ เจ็ด วันถึง สิบสี่ วัน ช่วงนี้เราจะรู้สึกว่าหน้านุ่มๆ เจ็บๆ จับเรารู้สึกล้างหน้าสะดุดเรารู้สึกเป็นกระบวนการปกติ หรือบางคนหลังทำจะมีอาการบวมเล็กน้อยตุยๆ ตามตำแหน่งต่างๆ เป็นปกตินะคะ มันต้องเจอเนาะ เพราะว่า no pain no gain นะ จะยังรู้สึกว่ามันมีเม็ดเลือดขาวมาเลี้ยงนะคะ จากนั้นเนี่ย delay sustain หรือว่ากระบวนการที่มันชัดเจนในการ lifting เนี่ย จะเริ่มเกิดตั้งแต่สาม week เป็นต้นไปนะคะ ยาวไปเรื่อยๆเลยนะ เขาบอกว่า maximum ที่จะเห็นชัดเนี่ยประมาณสาม month หรือว่า สิบสอง weeks นะคะ จากนั้นเนี่ย process มันยังคงอยู่ไปเรื่อยๆเนาะ ประมาณหนึ่ง หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า ปีนะคะ แต่มันไม่ได้อยู่ sustain ตลอดนะ ก็จะค่อยๆ degradation ก็คือค่อยๆ drop ลงตามกราฟที่กุ้งโชว์ให้ให้ดูอันนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยก็มาดูว่าหลังจาก treatment นะคะ เราจะเห็นอะไรเนาะ ก็จะค่อยๆยกนะคะ น่าจะค่อยๆยกขึ้นและแล้วก็จะค่อยๆ lift up ขึ้นนะคะ อย่าคาดหวังว่าทำปุ๊บเห็นผลทันทีนะ กลุ่มที่เป็น energy based device ส่วนใหญ่เราต้องรอผลประมาณ สองถึงสาม เดือนเป็นต้นไปนะคะ ส่วนใหญ่เราจะบอกคนไข้ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ หนึ่ง เดือนนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่ สองถึงสาม เดือนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกระบวนการใช้ remodeling process ในร่างกายเรา ย้ำว่าในร่างกายเรา ฉะนั้นการดูแลตัวเองสำคัญมากเลยนะคะ เวลาที่ทำกลุ่มเลเซอร์เหล่านี้ที่ต้องการการกระบวนการการกระตุ้นคอลลาเจนในร่างกายเราเองเนี่ย การนอนให้มากเพียงพอออกกำลังกายพักผ่อนที่ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยโปรโมทกระบวนการการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในร่างกายเราให้ดีมากขึ้นนะคะ ก็ทีนี้เนี่ยก็จะให้เห็นงานวิจัยนะคะ ที่เขาพูดถึง efficiency ในการเกิด brow lift นะคะ จะเห็นได้ชัดเลยเนาะว่ามันมีการยกขึ้นโดยการทำใน subject สามสิบถึงสามสิบห้า คนนะคะ พบว่ามันมีการยกขึ้นอย่างชัดเจนนะคะที่ สาม เดือนหรือว่า เก้าสิบ วันนะคะ ศูนย์ หนึ่งจุดเจ็ด มิลนะคะ ก็คือจะเห็นว่า คิ้วเนี่ยมีความยกขึ้นนะคะ ปัจจุบันก็เลยเอาหัว Ultherapy แบบมาใช้ในการยกกระชับนะคะ ซึ่งในงาน study เนี้ยเขาใช้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ รายนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเรา adjust เราก็จะดูตามปัญหาของคนไข้เนาะแต่ละคนก็จะใช้หัวลายไม่เท่ากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการทำ submental หรือว่า neck lift นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตรงบริเวณ submental มันไม่ได้มีเฉพาะความหย่อนย้อยของคอลลาเจนเนาะอาจจะมีไขมันที่พอกอยู่บริเวณ submental นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยกุ้งมักจะใช้การ combine การ monopolar กับตัว ultrasound focus นะคะ ซึ่งในเคสนี้เนี่ยเขาก็ทำการประเมิน assessment นะคะ แล้วก็ดูปริมาณไขมันหลังจากทำเนาะ ก็ค้นพบว่าคนไข้เนี่ยมีการดีขึ้นนะคะ หลัง สาม เดือนที่เห็น neckline ที่สวยขึ้น แล้วก็ submental หรือว่าบริเวณใส่ไขมันเนี่ยที่ลดลงนะคะ คนไข้เนี่ยพอใจที่ สาม เดือนหลังทรีทเมนต์นะคะ โดยในนี้เนี่ยก็เป็นการทำทั้งหมดนะคะ หนึ่งร้อยสาม คนซึ่งเยอะมากเลยนะคะ N เนี่ยมากเพียงพอในการประเมินแล้วก็ใช้ประมาณ สองร้อยเก้าสิบห้า รายในการทำบริเวณ submental แล้วก็ lower neck ทั้งหมดนั่นเองค่ะ ต่อไปก็จะเป็นในแง่ของการประเมินคนไข้ที่ทำ décolleté คือช่วงบริเวณหน้าอกตรงนี้นะคะ ที่มีความหย่อนคล้อยส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นปัญหาของคนคอเคซอยหรือคนยุโรปที่เป็นค่อนข้างเยอะนะ ก็จะเห็นว่ามันมีความดีขึ้นค่อนข้างชัดเจนเช่นเดียวกันนะคะอ่ะประมาณนี้เนาะคร่าวๆนะคะ นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยก็มีการเอามาแก้ในแง่ของ skin quality นะคะ ซึ่งในงานวิจัยก็พบว่าใช้ประมาณ สาม สี่สิบถึงห้าสิบ รายเนี่ยก็จะดีขึ้นนะคะ หลังทำประมาณ สามถึงหก week ก็จะเริ่มรู้สึกว่า skin quality ดีขึ้นนะคะ ในการใช้หัวตื้นเนาะ นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ key ของมันก็คืออธิบายก่อนนะ ถ้าเป็น เอส พี ที นะคะ มันก็จะดีในแค่ข้อที่ หนึ่ง คือ visualization มองเห็นด้วยตาเปล่าทุกครั้งที่ยิงนะคะ ประเมิน depth ประเมินความลึกได้ดีนะคะ มากขึ้นนะคะ แล้วก็ temperature หรือว่าพลังงานความร้อนสะสมค่อนข้างค่อนข้างดีตลอดเวลา มันเลยทำให้ พลังงานที่มากเพียงพอในการทำให้เกิดกระบวนการการสร้างคอลลาเจนชนิดใหม่นะคะ และพอเรามาพูดถึงรุ่นใหม่ที่จะพูดถึงเนาะ คืออันนี้คือรูปกับการปล่อยพลังงานเปรียบเทียบนะคะ จะเห็นว่าถ้าเป็น อาร์ เอฟ เนี่ยมันปล่อยพลังงานเป็น heat bulging ก้อนใหญ่ๆเนาะ แต่ถ้าเป็น Ultherapy หรือว่าถ้าเป็นกลุ่ม Ultrasound Focus เขาจะปล่อยเป็น heat เป็นก้อนๆลงไปในชั้นที่ต้องการนะคะ ฉะนั้นเวลาเราทำ อาร์ เอฟ เนี่ยมันจะได้ whole layer นะทุก layer ตั้งแต่ผิวด้านบนลงสู่ผิวด้านล่างนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็น Ultherapy ก็คือพอมันปล่อยเฉพาะเฉพาะจุดมันก็เหมือนหมอเฉพาะทางที่สามารถแก้ปัญหารอยโรคเฉพาะจุดได้ดีกว่า แต่หมอ จี พี อาจจะสามารถรักษาได้ทุกโรคแต่ไม่เก่งเท่าในแต่ละ specific โรคมันคือการคนที่ทำได้เยอะเยอะแต่อาจจะไม่ specific กับคนที่ทำได้ specific เฉพาะโรคเขาก็อาจจะลืมโรค basic ไปแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นให้เห็นภาพเข้าใจง่ายๆนะคะ นั่นหมายความว่ามันก็มีข้อได้เปรียบและเสียเปรียบแต่แต่ละมุมมองของคนเรากุ้งจะไม่พูดว่าใครดีกว่าใครนะ ทีนี้มาพูดถึงอันใหม่ที่เป็นซีรีส์ใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่มาเปิดตัวนะคะ ตัวนี้มันจะมีความสามารถ ที่เหนือกว่าอยู่ประมาณ สองถึงสาม อย่างเนาะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือมันจะแปลผลได้เร็วขึ้นนะคะ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นั่นหมายความว่ามันจะอ่านผลได้ real-time เวลาเราวางอัลตราซาวด์เนี่ยมันจะอ่านผลได้เร็วขึ้นนะคะ ข้อที่สองเลยเนี่ยเขาเชื่อว่า pain score นะคะ หรือว่าความเจ็บปวดเนี่ยมันจะลดลงนะคะ ค่อนข้างเยอะถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือบางคนอาจจะไม่ต้อง need การแปะยาชาคนไข้ก็รู้สึกสบายขึ้นได้นะคะ แล้วก็ข้อที่สามเลยนะคะเออจอแสดงผลที่ใหญ่ขึ้นทำให้เราประมวลผลได้ง่ายขึ้น คุณหมอก็จะ apply ใช้ได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้เป็นทั้งหมดของความรู้ทั้งหมดเนาะ ถ้าเกิดใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถสอบถามได้นะคะ เป็นคำถามเนาะ คลิปจะยาวหน่อยยาวหน่อย แต่กุ้งมั่นใจว่าเป็นความรู้จุกๆ แน่นๆ ที่จะทำให้เราเลือกการทำ HIFU Ultrasound Focus ได้ดีมากขึ้น แล้วก็มั่นใจมากขึ้น แล้วก็ไปใช้กับตัวเองได้ง่ายขึ้นค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe อยากรู้เรื่องอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ แล้วเดี๋ยวกุ้งจะมาบอกเล่าเรื่องราวดีๆ ความรู้ดีๆ กับทุกๆคนค่ะ